ใกล้ถึงช่วงเทศกาลเดือนตรุษจีนแล้วมาทำทรงผมอาหมวยใส่กับชุดกี่เพ้าหรือว่าชุดจีนๆกันค่ะ ทรงนี้เป็นแบบ two in one เลยนะ ทำง่ายๆเลย แบ่งผมช่อซ้ายขวาเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ แสกกลางผมด้วยนะ หลังจากนั้นนะคะนำผมช่อซ้ายขวามามัดเข้าหากัน แล้วก็มัดรวบครึ่งหัวเลยค่ะ หยิบผมแค่ครึ่งหัวนะคะทุกคน เป็นการมัดแบบปกตินี่ฉีกตรงกลางออกนะคะ แล้วก็นำปลายผมนะคะสอดขึ้นมาข้างบนแบบนี้ เพราะเราจะเอามาทำเป็นเหมือนดังโงกกลมๆข้างบน แล้วมัดปลายผมอีกรอบนึงนี่แล้วก็ฉีกลงมานะคะ หากิ๊บดำนะคะ เป็นกิ๊บปากกว้างนะ ทุกคนมาติดเข้าไปได้เลย ให้มันเป็นแบบมงกุฎเหมือนแบบว่าสาวจีนๆที่ชอบทำกันนะคะ หลังจากนั้นนะเราจะเก็บผมทั้งหมดนะคะไว้ก่อนเนาะ แล้วก็นำผมช่อซ้ายขวานะคะ ที่เรามัดรวมกันไว้ ไปมัดรวมกันไว้ข้างหลังแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ปล่อยผมลงมา อันนี้จะเป็นทรงที่หนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือปล่อยผมข้างหน้าเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่เราชอบเนาะ ฝนรู้สึกว่าทำแล้วมันก็ดูเก๋ๆขึ้นมา finish look ทรงที่หนึ่งก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ อีกทรงหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำต่อได้เลยนั่นก็คือการนำผมช่อซ้ายขวานะคะ มาเปียแบบนี้แล้วก็สลับขึ้นสลับลงแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปมัดรวมกันข้างหลังนะคะ มัดแบบปกติเลยนะ เดี๋ยวเราจะมีกิฟต์นะคะ น่ารักน่ารักไปติดบังไว้อยู่นี่ ก็จะออกมาแบบนี้ finish look ทรงนี้จะออกมาดูเป็นอาหมวยแบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ ใครชอบทรงไหนหรืออยากได้แบบไหนอีกก็เม้นมาบอกกันได้นะ เดี๋ยวฝนจะทำมาฝากอีกหลายๆทรงนะคะ